รับดึงรอให้กับซีดานตรงนี้จ่ายสั้นๆให้กับกาก้าคืนซีดานให้โรนัลโดพลิกยิงจบเลยครับ
โอ้โห
สองศูนย์ จากจุ๊บจุ๊บต่อบอลกันกว่า ยี่สิบ ครั้งครับ โอ้โหจุ๊บจุ๊บ
สองประตูนี้กับงานที่ยากขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆของตันเตครับ แต่ว่าไม่ใช่เราไม่เคยเห็นนะครับ เพราะนั้นแฟนของชลบุรี เอฟ ซี ก็ประมาทไม่ได้ครับดูครับเปเล่ เปเนี่ยครับดูครับดูครับม้วนมาโรนัลดินโญ่ ดินโญ่หักมาเปเล่จ่อๆเลยครับโอ้โหนี่ครับ อย่างที่ผม ตรงนี้สวยเลยครับ บัลลักโอ้โหนี่โอกาสเยอะจริงครับมิเชลบัลลักดูครับดูบัลลักโอ้โห
โอ้โห
ไปครับยอมครับลูกนี้ต้องยอมครับ
โอ้โหคีนเจลเฮดครับเมื่อกี้กดไปกี่ปุ่มครับเนี่ยอันนั้นหลอกขวา เล็กน้อยครับเบรเม่ตรงนี้ดวลกันดวลกันแล้วให้พาเวนเนเวตไปที่เบรเม่ต่ออีกหนึ่งทีเบรเม่เข้าในกรอบเขตโทษได้เปิดกุลลิจะซัดแล้วทำได้จริงๆครับโอ้โหดูความสะใจของเป็ดสยา
ตวัดกลับมาอ้าวแย่งได้แล้วล่ะครับบอลจังหวะนี้ไปที่อองรีไหลมา ตวัดขึ้นหน้ามาโอ้โหโตโต้วันนี้บอลยกแบบนี้ถือว่าโชว์ไปสองสามครั้งแล้วได้ยกไปอีกทีนึงแล้วโขกจังหวะนี้โอ้โห
โอ้ โอ้ย
โอ้โหอาวุธใหม่ของโตโต้ครับโอ้โหสุดจริงครับ